คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเหมือนอาจารย์ปีเตอร์กันนะครับที่วันๆนี่ดูแต่พวกหนังสือ นวลนางเพย์บอยเพนท์เฮาส์ หัวข้อที่ต้องฟังสักนิดหนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้วันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับนิตยสาร Vogue ซึ่งเขาว่าว่าเป็น fashionista อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยจะมาเปิดตัวในบ้านและเป็นภาษาไทยบรรณาธิการเป็นผู้ชายนะครับแล้วคนที่อ่านหนังสือเพนท์เฮาส์เยอะอย่างอาจารย์ปีเตอร์มองว่ายังไงอ่ะ
ไม่ใช่ผมเนี่ยคงจะมีโอกาสแล้ว
ทำไมอ่ะ
โธ่ตอนสมัยผมหนุ่มๆคุณรู้ป่ะผมเดินแบบนะครับ
เฮ้ย
ผมเดินแบบนะครับ
อันนี้ไม่ใช่รีไวล์นะครับ
แฟชั่นโชว์แล้วก็ไม่ใช่รีวายแต่ของจริงตอนสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยนะตอนเรียนอยู่อัสสัมชัญบางรักเนี่ยผมเดินแบบนะครับ
อาจารย์ปีเตอร์กันเดินแบบ
ตอนนั้นนะ
เดินแบบที่ไหน
เดินแบบเพราะตอนนั้นผมตัวนั่นเขาหาตัวคนสูงๆตัวยาวๆผอมๆไม่ได้ผมเข้าสเปคหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกในไม่ช้านี่คุณจะเห็นเนี่ย ในแบบ Vogue เนี่ยนะตอนนี้มันมานี่เป็นสัญญาณที่ดีและไม่ดีบางอย่าง
ผมว่า
สัญญาณที่ดีก็รู้สึกว่าเราจะได้เขาลดตัวเขาถ่อมตัวมาแล้วจริงๆแล้วผมว่า
แต่ก่อนเขาเย่อหยิ่งแต่ก่อนเขาเย่อหยิ่ง
จริงๆแล้วคือหาการหาทางรอดของเขาหรือเปล่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งผมว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า Vogue ภาษาไทยจะเหมือนวงดนตรีแบรนด์คลาสสิกในอดีตที่ไม่มาเมืองไทยแล้วตอนนี้มามั้ย
แต่ผมว่า ตอนนี้เขาไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะผมเป็นไทยนะผมรีบคว้าเลยรีบมาเป็นพันธมิตรเลยเป็นเขาเรียกเป็นผู้ถือหุ้นของ Vogue ไปเลยหมดเรื่อง นะเพราะว่าผมยังเชื่ออยู่ว่า Vogue หรือพวกนี้นะฮะเป็นสินค้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่จะไม่ตาย
คิดว่าไม่ตาย
ไม่ตาย
แล้วจะเล่นบางลงมาแล้วจะผอมลงมาแล้วจะ
ผมว่าดีไม่ดีจะหนาขึ้นด้วยเพราะว่าแฟก็ คือ สินค้าแฟชั่นเนี่ยหรือว่า magazine แฟชั่นเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องสัมผัสมันนะ แล้วมันพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลาผู้หญิงเนี่ยจะชอบดูนะเห็นไหมว่าร้านหนังสือเสริมสวยทั้งหมดเนี่ยนะ มีอะไรเป็นตัวฆ่าเวลาทั้งหมดขึ้นถึงเสือแฟชั่นทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดบอกว่าเป็นดิจิทัลหมดแล้วไม่มี magazine แฟชั่นเนี่ยถามว่าร้านทำผมจะอยู่ได้ไหม
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Vogue ในสมัยก่อนหนังสือพวกแบรนด์ในหัวนอกเนี่ยเขาก็จะมีการว่าคอนเทนต์เนี่ยอาจารย์ก็ต้องผลิตจากตัวเขาเป็นหลักอาจจะเปลี่ยนของเราแค่
อืม อืม
25% 10% เช่นสมมติอเมริกา
อืม
70 ไทย 30 แต่
อืม
Vogue ภาษาไทยเขาประกาศเลยว่าอันนี้ไม่เหมือนเดิมคือเปลี่ยนแล้วกลายเป็นไทย 70 ต่างประเทศ
อืม
30 มันก็เลยกลายเป็น2มุมคือมุมหนึ่งก็อาจจะปรับตัวเข้ามาสังคมไทยอันที่2คือมีความรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะ ประนีประนอมมากขึ้น ผมว่า Vogue อะ ปล่อยเขาไปเถอะเขาอยู่ได้แต่ถ้าไปดูลูกศิษย์อาจารย์ที่ป.
เฮ้ย เฮ้ย
โท
Vogue อะถูกต้องแล้วนะ เพราะคุณวางไปนะ ไอ้หนังสือที่คุณวางมันดีกว่าของที่อยู่ข้างใต้หนังสือ
โหอันนี้ดู
โอ้โห
อันนี้รุนแรงมากอันนี้ถือว่าแบบ
โอ้ โอ้โหจริงป่ะ
ทำไมเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกคนได้แย่กว่านั้น
ฮะ ไม่ใช่ผมเทียบกับคุณ
ถ้าอาจารย์บอกว่า Vogue แย่นะ ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยหลายคนเนี่ยออกหนังสือเล่มหนึ่งแข่งได้ชื่อว่า
ฮะ
วาย กระเทยเยอะ ออกวายแข่งกับ Vogue